สำหรับคดีของบอสเนี่ยค่ะคดีของบอสเนี่ยได้มีการตั้งไต่สวนแล้วนะคะจำนวน สิบห้า คนนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยสิบห้า คนเนี่ยถูกตั้งไต่สวนแล้วก็มีการพิจารณาเนี่ยไปเป็นองค์คณะอะค่ะเป็นองค์คณะแล้วเรากำหนดระยะเวลาว่าเราจะทำอะไรบ้างอันนี้คณะกรรมการเราได้มีการเสนอแผนการไต่สวนทั้งหมดต่อคณะกรรมการป.ป.ช.ไปแล้วแล้วก็คาดว่าจะเสร็จประมาณภายในหนึ่งปีสี่เดือนเพราะว่าข้อมูลที่เราต้องขอก็มาจากคณะกรรมาธิการหรือผู้ที่เกี่ยวข้องและสอบปากคำหลายปากนะคะ ซึ่งมันยังมีประเด็นที่ เราอาจจะก้าวต่อไปอีกเพราะว่า มีเกี่ยวข้องกับบุคคลในส่วนที่ยังขาดพยานหลักฐานอันนี้ก็เรียนว่าได้ดำเนินการแล้วนะคะแล้วก็พยายามจะเร่งรัดทำตามตามตามที่ว่าเนี่ยค่ะผลของการดำเนินการเนี่ยมันก็จะมีคนที่สุภาไม่สามารถพูดได้ว่าใครนะคะสุภาเข้าใจว่าผู้สื่อข่าวคงรู้ว่าค่ะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันมาจากผลการสอบสวนของท่านอาจารย์วิชาแล้วเราคงต้องขอข้อมูล จากคณะกรรมการจากอัยการสูงสุดแล้วก็ขอข้อมูลจากตำรวจในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกระทำของบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะในเรื่องวินัยนะคะนั้นก็เรียนว่ากำลังดำเนินการอยู่นะคะ